เดี๋ยวก็ผมก็จะประกอบนะครับ ประกอบเข้าที่เดิมก็ประกอบเหมือนกับตอนถอดนะครับ ผมจะไม่ถ่ายนะครับตอนประกอบเพราะว่าคลิปมันจะยาวไป สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ล้างคอยล์เย็นนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วที่นำเสนอไปเรื่องแอร์นะครับ ที่เติมน้ำยาแอร์ที่น้ำยาแอร์มันรั่วนะครับ ตอนน้ำยาแอร์รั่วนั้นก็ใช้ ไม่ได้ใช้แอร์เปิดแต่พัดลมอย่างเดียว ก็อยู่นานนะประมาณเดือนหนึ่งได้ เดือนถึง2เดือนได้นะครับ แล้วพอครั้งคลิปที่แล้วที่ทำไปคือเติมน้ำยาแอร์ไปแล้ว มันก็จะมีกลิ่นนะครับกลิ่นอับในรถนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาทำการ ล้างคอยล์เย็นนะครับ ล้างคอยล์เย็นในรถ ด้วยสเปรย์โฟมนะครับ สเปรย์โฟมล้างแอร์บ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเคยทำคลิป ไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ได้ผลตรงที่ว่ามันมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วสเปรย์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว กำจัดเพื่อแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียในคอยล์เย็นนะครับ กำจัดเพื่อแบคทีเรียและส่งกลิ่นหอมนะครับ และหอมนานด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะมาทำคลิป ทำคลิปใหม่ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเคยทำไปแล้วนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะมาทำเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะ ดูคอยล์เย็นด้วยนะครับ ว่าคอยล์เย็นตอนนี้สกปรกไปมากแค่น้อยแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ ร่วมๆปีได้นะครับ หรือปีกว่าผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเรา จะได้ไปถอดดูกันนะครับ ว่ามันจะสกปรกเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ คลิปถ้าเกิดใครอยากจะดูไอ้คอยล์เย็นที่มันสกปรก แค่ไหนสกปรกอย่างไรที่ล้างครั้งแรกนะครับ ก็ไปดูในคลิปแรกได้นะครับ ไปค้นหาดูได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปอัปเกรดกันอีกทีนึง ไปดูอีกทีนึง ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ซื้อมา200รวมค่าขนส่งด้วยก็246 บาทนะครับ รวมค่าขนส่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวสเปรย์โฟมนะครับ ไว้ล้างแอร์บ้าน นี่ครับสเปรย์โฟมไปล้างแอร์บ้านนะครับ ซึ่งก็ไว้ล้างแอร์บ้านได้นะครับ คงใช้ที่รถก็คงไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ล้างแอร์บ้านอีกทีหนึ่งเพราะว่าซื้อมานี่ก็ล้างรถด้วยล้างแอร์บ้านด้วยนะครับ ก็ใช้คุ้มเลยนะครับ แล้วก็ซื้อแบบที่มีนี่ครับ มีกระป๋องฉีดน้ำนะครับ แถมมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ที่200กว่าบาท รวมค่าขนส่งนะครับ มันจะดีนะครับ มีกระป๋องสเปรย์น้ำให้ดูด้วย ไปครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปอัปเกรดกันว่าคอยล์เย็นตอนนี้เป็นยังไง แต่ใช้ตัวนี้แล้วนะรับรอง เปิดแอร์มาหอมแน่นะครับ หอม เคยใช้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ ก่อนตอนถอดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดแกะนี่นะครับ เพื่อที่จะดูตู้คอยล์เย็นนะครับ ก่อนที่จะถอดตัวนี้ต้องถอดตัวนี้ก่อน ถอดตัวนี้นะครับออกมา ต้องใช้เบอร์นี่ครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ครับถอดน็อตแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นคลิปล็อก โอเค ตัวนี้ออกแล้วแล้วก็จะมี น็อตที่จะต้องถอดนะครับ นี่ตัวนี้1ตัว2ตัว แล้วก็ ตัวนี้ นะครับ3ตัว แล้วก็มี นี่ ตัว4ตัว5ตัว6ตัวนะครับ ถอด6ตัวนี้ก็ออกได้แล้วครับ โอเค หมดแล้ว แค่นี้ง่ายๆ ถ้าเกิดใครจะล้างพัดลมนะครับพัดลมก็เนี่ยถอดตัวนี้ได้นะครับ พัดลมในเราพัดลมมีน็อต3ตัว1 2 3แล้วก็ ยกลงก็ ถอดได้เลยเอาไปล้างได้นะครับ ตัวนี้จะถอดคอยล์เย็นนะครับเอาสายลงก่อน ผมจะใช้วิธีฉีดเข้าทางนี้นะครับ ฉีดเข้าทาง ตัวปลั๊กตัวนี้ แล้วก็ผมจะแง้มตัวนี้มาหน่อยต้องเอากิ๊บนี้ออก เอาน็อตตัวนี้ออก กิ๊บออกแล้วก็ง้างมาหน่อย ตัวนี้ก็ถอดออกนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ตัว เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะครับแต่เป็นตัว พัดลม ตัวต่อกับสวิตช์พัดลมที่จะเป็นมีระดับ1ระดับ2ระดับ3นะครับตัวนี้ ผมที่มันทิ่มไปนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนก็เลยทิ่มไปในห้องเย็น เป็นเหมือนสวิตช์พัดลมครับ ให้แรงให้เบาครับ อันนี้ก็หลบไปก่อน โอเค ไปไหนเลย อ้าวงัดซะไปไหนเลย รีบพวกเนี้ย ช่างมัน นั่นไป โอเคโอ้ ยังสะอาดอยู่เลยอะ ตั้งนานแล้วนะเนี่ยดูดิ ก็ยังสะอาดอยู่เลยนะครับ แสดงว่า คุณภาพดีมากสเปรย์ตัวนี้ โอเค ส่วนท่านใดที่แอร์มันไม่ค่อยเย็นนะครับมันก็สามารถปรับตัวนี้ได้นะครับเนี่ย เห็นน็อตไหมครับเนี่ยน็อตตัวนี้นะครับ น็อตหกเหลี่ยมนะครับ สามารถคลายออกมาให้ มันเป็นตัววาล์วนะครับสามารถคลายออกมาให้น้ำยามันออกแรงขึ้นได้นะครับ ลองดูนะครับ เขาว่าปรับได้ผมก็ยังไม่เคยปรับนะแต่รู้สึกว่าจะปรับได้ตัวนี้ถ้าคลายออกมาน้ำยาแอร์จะออกมากขึ้น โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องฉีดน้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะครับ นี่ผมก็ใส่น้ำเปล่ามาแล้ว หัวนี่ปรับได้นะปรับเป็นม่านก็ได้ ปรับเป็นม่านก็ได้ ปรับเป็นเส้นก็ได้ โอเค ฉีดน้ำให้เปียกก่อน ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดให้เปียกให้ชุ่มรังผึ้งนะครับ ก็เอาสเปรย์นะครับฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดไปด้านในก่อนนะครับ สังเกตไหมครับฟองมันจะแทรกเข้าไปในรังผึ้งนะครับแล้วมันก็จะดันพวกคราบสกปรกออกมานะครับ ฟองมันจะแทรกไปในรังผึ้งแล้วก็จะดันคราบสกปรกออกมา ฉีดทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะละลายหายไปเองแล้วก็น้ำมาฉีดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้มีกลิ่นหอมนะครับมี ยามีตัวผสมยาฆ่าแบคทีเรียด้วยนะครับ โอเค ไม่ต้องห่วงนะครับน้ำที่ไหลลงไปมันจะมีท่อระบายน้ำทิ้งลงด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้ก็ทิ้งไว้แล้วค่อยมาล้างอีกทีนึง โอเค ฉีดน้ำเลยดีกว่า พอล้างแล้วก็สะอาดใช่ไหม ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า สภาพที่มันสกปรกในนั้น ขนาดไหนไปดูคลิปแรกนะครับ ไปลองไปหาดูนะครับคลิปเก่าๆมันมีอยู่คลิปหนึ่งครับที่ เพิ่งจะถอดมาล้างครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหกังเลยนะครับ แต่มันก็สามารถสะอาดแบบนี้ได้เลยนะครับ และเย็นเย็นขึ้นด้วย คือ ไม่ต้องรื้อแผงออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเราเกิดเราอัดโฟมเข้าไปในรังผึ้งเนี่ย พออัดเข้าไปปุ๊บมันจะดันมันจะเข้าไปแทรก ไปแทรกในปริมาตรแทนที่ข้างในอ่ะแล้วมันก็จะดันไอ้เศษฝุ่นเศษผงอะไรที่อยู่ข้างในดันออกมาด้วยฟองอากาศ ประมาณนั้น เนี่ยครับก็สะอาดดี และมีกลิ่นหอมด้วยฆ่าแบคทีเรียด้วย เดี๋ยวต้องดูนะเดี๋ยวจะให้ดูในกระป๋องว่าสูตรมัน จัดฆ่าแบคทีเรียนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับน็อตตัวนี้นะครับตั้งได้นะครับเนี่ยน็อตตัวเนี้ย หกเหลี่ยม ตั้งให้น้ำยาออกมากออกน้อยนะครับตัวนี้คือตัววาล์วนะครับน่าจะเป็นตัววาล์วนะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่น่าใช่ ก็สะอาดดีไหมครับโอเค เดี๋ยวก็ผมก็จะประกอบนะครับประกอบเข้าที่เดิมก็ประกอบเหมือนกับตอนถอดนะครับ ผมจะไม่ถ่ายนะครับตอนประกอบเพราะว่าคลิปมันจะยาวไป โอเคก็ถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูสรรพคุณของสเปรย์นะครับ ผมก็ไม่เอาแว่นแว่นผมก็อันนี้มองไม่ค่อยเห็นมันใหญ่เกินประโยชน์ นี่ครับประโยชน์เนี่ย เดี๋ยว นี่ครับประโยชน์ เป็นโฟม สำหรับทำความสะอาดแผงคอยล์เย็น ของเครื่องปรับอากาศ จะยุบตัวไหลไปตาม แผงคอยล์เย็น โดยคราบสกปรก จะหลุดออก จากนั้น จะไหลออกปลายทางท่อน้ำทิ้ง ด้วยการใช้น้ำฉีดร่วม จะยุบตัว อ๋อ ก็ฉีดโฟมเข้าไปหลังจากเข้าไปในซอกรังผึ้งไปดันเอาเศษฝุ่นผงออกแล้วเนี่ย ตัวฟองอากาศมันก็จะค่อยๆยุบตัว ฟองก็จะหายไปเอง แล้วก็ไหลไปท่อทำท่อที่อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมรีบฉีดน้ำไปถ้าปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะแห้งไปเลยนะครับ จะไม่เห็นโฟมเลย แต่เมื่อกี้รีบไปหน่อย มันจะมืดแล้ว ยุงเยอะ นี่ยังเหลือนะครับเนี่ย ไว้ใช้ครั้งที่2ได้ เก็บไปดีหน่อยหรือก็ไม่ไปล้างแอร์บ้านต่อได้ คำเตือน การเก็บรักษา ดู สารแก้พิษเบื้องต้น
กี้ไปไหนวะกี้
ให้ทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับ
กี้ ไปไหนหมดเลย กี้ ไปไหนวะเนี่ย
ขจัดคราบสกปรก ฝุ่น ที่จับบนแผงคอยล์เย็น ลดกลิ่นอับ แอร์เย็น แอร์สะอาด
กี้ไปไหนวะกี้ เฮ้ย
โอเคก็ประมาณนี้ครับ
ไปไหนเว้ย กี้ไปไหน